วานแม่
แม่ให้ไปน่ะสี่หกสอง
สี่หก
สี่หกสอง
สองโอ้เข้าสามตัวเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น เข้าสามตัวเลยเมื่อวาน
เลย
อาสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนเด้อวันนี้ให้คิดเจารณาดีๆเด้อสิลงทุนตัวใดล่ะ เบิ่งเอา
อืม
จะมาเอาแนวทางเล่าตองหวดจ้ะแม่มื้อวานนี่เข้าสามตัวติจ้ะแม่
อืม เข้าสามตัวเมื่อวานมาเข้าอันอหย่างก็อาหารกลางวันอีกว่าหกสอง
อ
สองตัวน่ะ
ืม
อืม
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 ลาวเข้าตัวไหนอืมครับ
อาหารกลาง ให้สี่หกสองเมื่อวาน
ค่ะ
เออบันนี้บอกจันจิรามาทายมาทายบ่แม่บ่ไปดอกว่าซะเอาคือบ่มาฝันดีได้ว่าซะดอกว่ะเออ
อืม ค่ะ
ล้างรถอยู่
<laughs> มื้อนี้วันนี้มื้อนี้เมื่อคืนนี่ก็ฝันฝันเป็นร่างๆจังไดผู้จำได้แต่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แม่น
มา มาแต่ไสคะแม่ตัวนี้
เอาเตือนยังว่าฝันเมื่อคืนนี้
อืมฝัน
สี่หนึ่ง
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
ฝันว่าจังใดจ้ะแม่ความฝันเมื่อคืนนี่ได้
ฝันมาเขาเอาเลขให้เบิ่งแต่ว่าให้เลขให้มาสามตัวผมได้เห็นแต่สี่หนึ่ง
อืมให้สามตัวเห็นแค่สองตัว
เห็นแค่สองตัว
อืม
อืม
ให้ให้สามตัวเห็นแค่สองตัวเมื่อวาน
จ้า
กนดาคือเป็นนั่งข้างอันนั้นอันเป็นอันนั้นอยู่เป็นอีหยังก็เป็นอันปรากฏแบบเป็นสี่หนึ่ง
ค่ะ
โอ้เมื่อคืน
แต่ว่าบ่เห็นอีกตัวหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
บ่เห็นอีกตัวหนึ่งเป็นสี่หนึ่ง
อืม
บ้านนี้คันแม่เทียอันมันเห็นจังสี่แหละเอามันเห็นเป็นสี่หนึ่งน่ะ
แต่วันนี้คันแม่มักเด้
ถ้าแม่มักแม่ก็สิมักสี่หนึ่งกับอันสี่หนึ่งกับหกหกกับอันสองสองสี่
สี่หนึ่ง
กับสองสี่บ่แม่
หกหกแล้วก็สองสี่
แม่น อืม
หกหกกับสองสี่นี่มาแต่ไสคะแม่ คือคิดมักตัวนี้
อันในใจแม่มัก
อือ คิดมักเลยแม่นบ่ค่ะ
คิดมากเลย แต่ว่าแม่สิซื้อขึ้นซื้อลงนะสี่หนึ่งก็จะเป็นสี่สองไว้จังสี่ตัว
อ๋อแม่นแม่นค่ะขึ้นลงไว้
เออก็ซื้อขึ้นซื้อลง เออเมื่อสั่นกับสี่สี่เป็นวิธีสี่ตัวเท่านี้ล่ะ
อ่าบ่ บ่เอาลงนำบ่แม่ ผีบอกหนคนบอกขึ้น
แม่นพี่บอกหนคนบอกขืนไงก็เอาสี่สี่เท่านี้ล่ะเลขแม่ไม่เท่านี้ล่ะเลขอัน
ค่ะ สี่สี่
อันลาวพัฒนานะต่างประเทศนะ
เอาสี่สี่นำบ่คะแม่
แม่น
มีแค่สี่คู่เนาะค่ะ
แม่นไม่แค่สี่คู่นี่ล่ะนี่ซ้ำนี่ล่ะนั่นล่ะ
เลขลาวพัฒนา
เมื่อนี้มันวันนี้อย่างค่ะ
มื้อนี้วัน วันพุธค่ะแม่ วันพุธ พุธที่หกธันวาคมค่ะ
วันพุธ วันพุธ
เมื่อวานนี้วันที่หาวันพ่อมื้อนี้วันพุธ
นั่นน่ะเอาสั่นน่ะคันเอาอัน
อืม
คันสิเอาเลขสามตัวก็เอาอัน เอาเลขตัวไหนหกสี่สองคือเก่าบ่ หรือสิหกสี่สี่มันมีเท่านี้ล่ะ
อืม
อืมลาววันนี้ใช่ไหมแม่
แม่นคันสิเอาสามตัวนะเอาหกสี่สี่หรือสิเอาหกสี่หนึ่ง
เอาคัดตัวมักแม่ดีกว่า
เอาเอาตัวที่
เอาเอาหกสี่หนึ่งซะไป
ตรง หกสี่หนึ่งเนาะ
ครับ ตัวที่แม่เน้นที่สุดนะครับ
อืม
ค่ะ
แม่นเอาอันนั้นล่ะคันสามตัวนะ
ครับ
จ้า
อืม
หมายถึงบนเนาะ
หมายถึงบนน่ะล่ะให้คิดเจารณาเอา
อันนี้แม่มักตัวใดเป็นพิเศษค่ะสำหรับผู้งบน้อย
แม่ก็มักสี่หนึ่งอะแล้ว
สี่หนึ่งเนาะวงกลมให้เอฟ
อืม
ซี ก่อนค่ะ
ถ้าสิเล่นสิตามกะหกสี่หนึ่งแล้วก็เน้นสี่หนึ่งนี่ล่ะเนาะจ้ะ
แม่น แม่น
อืม
นั่นล่ะให้ดังระเบิดเด้อมื้อแลงนี้พอเอ้ยสองทุ่มสองทุ่มให้ไปเตะเขาแม่นบ่
สองทุ่มนะคะแม่ แม่นค่ะ
สองทุ่มอืมอันมาแต่ลูกเต้ามาลูกคนชิงลูกเป็นปุ่มเบิดจนสินั่งบ่ได้
<chuckles> บ่แม่นเลขสิเข้าแล้วบ่คะแม่
ก็ที่เขาแต่ว่าคนชิงลูกเป็นปุ่มเบิดจนสินั่งบ่ได้เว้ย
ค่ะ
<laughs> มันมาแล้วมาแล้วสิ
<chuckles> สิบ่แตกสามตัวเลยบ่ค่ะบัดนี้หกสี่หนึ่ง
เอ อสาธุแตกสามตัวเด้อหกสี่หนึ่งเด้อ
ค่ะ หกสี่หนึ่งเนาะแม่
แม่นสามตัวบ้านยังแตกได้เนาะอันนี้ก็ต้องแตกอีกแล้ว
ค่ะ หมู่บ้านนี้คือแม่อุดรแตกสามตัวเนาะค่ะตัวใดก่อนค่ะแม่
แม่น อันสี่หกสอง
สี่หกสอง
สี่หกสอง
แม่น
อืม
เมื่อวานสี่หกสองอันน่ะให้มันขาวเด้อให้ดังระเบิดเด้ออัน
ค่ะ
มือแดงสองทุ่ม
จ้ะ
มื้อแลงมาลุ้นกัน
เออ มาดูนกันหัวแดงนี่พอเอ้ยเทวดาเอ้ยดังระเบิดเด้อพอเด้อนึกว่าลูกเต้าลูกหลานลืมพอเดี๋ยวเขากันร้อยมาจนไหน
แม่ <chuckles> มาคือเก่าแม่ <chuckles>
เพิ่นยากเพิ่นก็บ่ได้ลืมดอก
ค่ะช่วงนี้ ยากงานหลายอย่าง
อาจจะว่าเห็นอยู่ว่าโอ้
ค่ะ <chuckles>
ยมิวด้วยแหละเนาะว่าซะดอกว่า
สิเป็นเสี่ยนิวอะไร
เออเสียนิวบ่
ครับ
แน่นอนเป็นเสีย
มีแต่บอกบ่ได้ซื้อแม่
เออแต่บอกเอฟซีอย่างเดียวไม่ได้
<chuckles> ค่ะ
แม่ก็บอกจันจีได้เด้เพิ่นลอยอยู่เทิงฟ้ามาสองหนึ่งเก้าซั่นนี่
ซื้อ
สองหนึ่งเก้า
เต็งงวดที่แล้วนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็มาบอกคันผู้ใดมาแก้วน้ำกันหนึ่งมันเข้าสี่ตัวมันได้แก้วน้ำลูก
อืมตัวใดคะแม่
แม่บอกนะมันบอกหนึ่งศูนย์เก้ามีเกตแก้วเด้อจันจีด้าว่าซั่นว่า
ค่ะ อ๋อ
มันก็เข้าสี่ตัวได้แล้ววันที่หนึ่งมันเสียไปสองตัวสองหา
ค่ะ อันนี้คือเพื่อนบ้านแม่นบ่คะแม่
ฮะ
เพื่อนบ้านแม่นบ่จ๊ะ
บองวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
รางวัลที่หนึ่งนะ
รางวัลที่แล้วรางวัลที่หนึ่งจะมีแต่อันช่องจันจิรามาเฮ็ด
อ๋อ เก้า
เออแม่จันจีด้ามาเหตุแม่น่ะบอกว่า
อ๋อจ้ะ
จันจีด้ามันมีหนึ่งมีศูนย์มีเก้าบานนี้แก้วน้ำมันมีเกต
อืม
แม่ว่าจังสี่มันสี่ตัวน่ะมีหนึ่งศูนย์เก้าเกตไงบัดนี้มันก็มาสี่ตัวรางวัลที่หนึ่งนั้นมีสองหาแม่นบ่มันผิดแถมสองหาได้หา
ค่ะ ค่ะ โอ้ยเสียดายเนาะแม่
แบบวันนี้มื้อ้นี้อัน
เอ ย
ค่ะ
แม่เขียนไว้ว่านี่
เริ่มเริ่มใหม่
ค่ะ
แม่ว่าสิไปอันอีหยังก็ไปซื้อ
ไปดึงเอาบ่แม่
อัน ไปซื้ออันนั้นเขาอะนะ
ค่ะ
เอกชนน่ะ
ค่ะ
แม่เราไปเขียน เจ็ดศูนย์เก้าเขียนไว้นะแม่รับทับหนังสือเลยบาทนี้
อ้อ
มื้อนั้นน่ะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ
เขียนทับหนังสือแม่รับบาทนี้รับบ่หงเมียบาทนี้ลุกขึ้นมาเจ้ามือส่งแล้วแม่ซื้อบ่ได้
โอ๊ย <chuckles> ป๊าด
โอ้ยหาเอ้ยว่ะ
แม่อุดรหลับคาเลขเลย
แม่น
โอ๊ย คือเสียดายแท้แม่
โอ้ยเขาก็เขาโพดเนาะกูจะบ่ได้ซื้อบ่ได้
<chuckles> แม่อุดร
หูเมื่อมาก็สิออกแล้วเนาะ
เออ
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 นอนทับไว้เลยตั่วเนี่ย
นอนทับไปเลยลุกขึ้นมาไปหามเจ้ามือเจ้าคือมาจ้าแท้เป็นหยังค่อยปิดแล้วว่าซั่น
โอ
เอ้อ
บ่ได้เลยแหวกินแล้วแล้วข้าแต่รับแล้วนะว่าซั่นดอก
จ้ะ แม่อุดรบ่ธรรมดาเนาะค่ะนอนทับไว้เลย
แม่เขียนไว้รับทับเด็ก
นอนทับเลขให้อยู่เด้
ค่ะ
โอ้ยกูอยากหัวเด้บาดนี้จะได้ว่าเบิดความสิเว้ากันยังว่า
อะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเพื่อนบ้านมื้อนี้เนาะค่ะแม่
อืมสาธุเด้ออีพ่อเทวดานี่เด้อภาษีอันเอซี่ภาษีว่าโอ้ยเด็กแล้วเอาเด็กออกแล้วจังมาเว้าภาษีว่าได้เนาะ <laughs> กับแม่ก็บอกให้ฟังว่าอีหลีแม่ว่าสิไปเอาคาคากันนะแม่รับก่อน
คืองวดที่แล้วเราบ่ได้มาตามเนาะ ค่ะ
อันอันนี้เป็นลาวลาวนะครับ
มื้อนี้ให้เขาเด้อแม่เพิ่นมาตามเลขลาวนะแม่นี่ให้เขาเด้อจ้ะ
อันนี้ลาวพัฒนาเด้อ จ้าเอาเห็นบ่น่ะ เห็นบ่จันจีรา
เห็นอยู่จ้า
เอาเห็นบ่นี่เอ้ย
ค่ะ
ครับเห็น
ตัวเน้นนี่คือวงกลมไว้แล้วเนาะค่ะแม่
จ้า
สี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
ค่ะให้ดังระเบิดเด้ออันมือแดงในสองทุ่มให้คิดจารณาเอาเด้ออีซี่เอ้ยอันนี้เป็นแนวทางเด้อ
ครับเป็นแนวทางนะครับ
เอาบ่สิว่าแม่เป็นว่าอยู่ดอกนอนทำเด็กจังมาบอกให้ฟัง
<chuckles>
<laughs>
โอ้คันซั้นก็สิได้สาม
เห็นว่าเนี่ย
เห็นเห็นครับชัดเจนครับ
ตัวตรงเนาะค่ะแม่
ยังว่าแท้ที่สิได้เงินคันบ่รับนะ
คันบ่รับ ถ้าบ่รับโดนนี่ได้สามตัวตรง
จ้ะ
เออรับโดนจนมาเขาปิดสต็อปเลยโอ้ยว่าเบิดความสิเว้าเลยแม่ก็ได้อดเลยพลังเฮาบ่มีว่าซั่นดอกว่าบ้านนี้ลูกอีซี่ทุกคนน่ะผู้โทรมาหาแม่น่ะแม่
ค่ะ
กินข้าวได้เด้อแม่เป็นห่วง
<chuckles> นะครับ
ผู้ใดก็เป็นห่วง
ได้สามตัวบ่ได้เนาะนอนบ่หลับแล้ว
เอออันผู้ใดก็เป็นห่วงเอซี่โทรมาถามแม่เด้แม่เป็นห่วงแม่โทรมา
ครับ
ค่ะ
อยู่วัดมื้อ
อายุ
ขอบคุณ
เพิ่นเพิ่นได้นำบ่คะแม่
นิ่งนิ่งนิ่งอะไรแม่นิ่ง
นะ
เอฟ ซี ได้นำบ่คะงวดที่แล้ว
อัน กับบ่ได้คือกันซื้อบ่ได้มันอันนั้นเพิ่นว่า
อ๋อ มันดังเนาะ
มันดังมันซื้อบ่ได้มันเต็มว่าซั่นว่า
ครับขอบคุณ
บ้านนี้อันตาตัวเด้อเด้อกินข้าวเด้อเด้อ
อือฮึ
จ้ะก็ขอบคุณนั่นแม่เด้อจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้
ครับขอบคุณ
ขอบคุณแม่อุด
า
ครับแม่ดอน
รหลาย ๆค่ะ
สาธุให้ได้ด้วยทุกคนเด้อลูกเอ้ยบ้านอย่าให้พลาด
ครับ ครับ
สาธุค่ะ
คือแม่เด้
อือฮึ
อได้เงินก็บ่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า